สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จาก Joystick และวิดีโอ gameplay ของ Evolve นะครับ วันนี้ ผมดีใจมากๆที่ในที่สุดผมจะได้เล่นเป็นโกไลแอดสีเผือกครับ เป็น skin ที่ผมพยายาม ตามล่ามานานกว่าจะได้มาใช้นะฮะ แล้วก็มาลองดูกันว่า กับเหล่า hunter ที่ผมเจอออนไลน์เนี่ย พวกเขาจะสามารถ ต่อสู้กับผมได้อย่างสูสีหรือไม่ จากการจัดทีมของเขาแล้วเนี่ย มีคาบอตมี ไคล่า มี มาคอฟ3คนเนี่ย ดูจะเป็นทีมที่โหดมากนะครับ เพราะส่วนทัปเปอร์ไม่มีคนเล่นเนี่ยเป็น ตัวแม็กกี้แน่นอน ก็น่าจะเก่ง ดูแล้วทีมนี้น่าจะไม่ธรรมดาครับ เอาละเริ่มต้นมาเราต้องหนีไปทางไหนสักทางหนึ่ง ในทีมเขามีแม็กกี้อยู่ผมอาจจะไม่ค่อย ที่จะมานั่งซุ่มนั่งซ่อนกันเท่าไหร่นะฮะ เพื่อกระโดด เอากินได้คำเดียวไปซะละ ไม่ทันละ พวกเขาลงเครื่องบินมาละเสียงวิววิวได้ยินอยู่ ผมหาเกาะได้น้อยเกินไปนะเนี่ยทำเป็นเล่น นี่ไง ได้ยินเสียงเลยทันที นั่นไงเขา รวดเร็วจริงๆ เขาเจอเราก็อย่าไปอยู่สิครับจะอยู่ทำไมล่ะครับ ขึ้นมาแถวนี้ยังโอ้ใกล้แล้วโอ้เริ่มมาถึงก็มีคนเลื่อนรถเลย เอา นั้นไปปลุกนกเฉยเลยเฮ้ยไม่ได้อยู่ใกล้เลยนะเนี่ย อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนกันแล้วอยู่ตรงไหนกันแล้วยังมองไม่เห็นนะ เขาไปอยู่ตรงไหนกันเนี่ย โอ้อยู่นี่นี่เองอยู่นี่นี่เอง โอ้โหเฮ้ยทำไมทุบไม่ตายวะมันแลกหรือมันอะไรของมันวะเนี่ย เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเอาดัสแท็กโดนผมด้วยไหมเนี่ย ไปดีกว่าอย่าอยู่กันแถวนี้นานเลย อย่าอยู่นานเลยแถวนี้ไม่น่าจะดีแล้ว ไทยแลนด์ช่วยผมสิลูก แหมเราเป็นสัตว์ประหลาดเหมือนกันนะ เราต้องพึ่งพาอาศัยกันไม่ใช่หรือ ไปแล้วจ้า เอาละเราพร้อมแล้วหาที่ก่อน หาที่เหมาะๆ ตรงนี้น่าจะดี หรือ เอาละรีบรีบเขาตามมาติดๆอยู่รีบหน่อยรีบหน่อย อยู่ไหนกันแล้วอยู่ไหนกันแล้วอยู่ไหนกันแล้ว ทำไมไม่มีใครตามมา ไม่มีคนตามมา เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้นกเวนเอ้ย มีคนตามมาไหม ยังไม่มีใครตามมา เอาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ผมสวนกับพวกเขาไปแล้ว หลบได้อย่างฉิวเฉียด โชคดีไปนะครับ โอ้โหมึงจะไม่ย่ำนกสักครั้งมึงจำเป็นอะไรไหมเนี่ย โกแลดเลเวล2เกาะใกล้เต็ม กินก่อน เอาเกรด Evolve ให้เร็วที่สุด เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เราไม่มีสัตว์ตัวใหญ่อยู่แถวไหนบ้างเลยเหรอ โอ้นี่เขาฆ่าทิ้งตายหมดเลย เอ้า แล้วทำไมมาเฝ้าศพอยู่คนเดียวล่ะจ้า เถอะจะไม่เป็นภาระของลูกหลาน เพื่อนหายไปไหนหมดเนี่ย ไป คนอื่นล่ะ เดซี่ก็ตัวแสบจ้ะ เดซี่ก็อย่าอยู่เลย อ้าว โดน มีคนโดนแดกไปหนึ่งคน ถือว่าเป็นโชคดีของผมนะเนี่ย อ้าว ก็มาจากทาง เอาแยกมาทางนี้หนึ่งคน ขอละกัน ตาม ตาม อีกสองคนอยู่ไหน มาแล้วเหรอ โหผมไปตบหมาทำไมเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เขาประสานงานกันโคตรดีครับ หมอ หมอ เรียบร้อยหมอ หมอ คนอื่นน่าจะรอดอยู่ไหมเหรอ โอ้ยเลือดชิวผมน้อยละหนีดีกว่า หนีดีกว่าหนีดีกว่า หนีดีกว่าหนีดีกว่า คือ จากการที่ผมสังเกตการเล่นของ Hunter หลายๆคนเพิ่มมากขึ้นนะครับผมรู้สึกว่าการโดม monster เนี่ยสำคัญที่สุดคือโดมเมื่อเขาไม่อยากจะสู้นะครับไม่ใช่โดมตอนที่เขาอยากสู้ถ้าโดมตอนเขาอยากสู้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์ครับยังไงเขาก็ไม่หนีอยู่แล้วครับแต่ถ้าโดมตอนที่เขาไม่อยากสู้อย่างเช่นตอนที่เกราะเขาหมดเนี่ยแล้วเรารู้แน่ๆว่า เฮ้ยมันจะต้องหนีอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นช้อยที่ ดีกว่า โอ้โหคาบอทยังยิงกูอยู่เลยเหรอมึงอยู่ ใกล้กันขนาดนั้นเลยเหรอวะ จะวิ่งมันมีใครล่ามันจะวิ่งเร็วตามผมทันไหมเนี่ย เอาเสี่ยงกันละขั้น3เหมือนอยู่ใกล้ๆ อ้าวอยู่นี่นี่วะ อ้าวคาร์บอทเมื่อกี้เห็น อยู่คนเดียวไม่อยู่ซะแล้วเหรอ แม่เสียดายถ้าได้จับตอนอยู่เดี่ยวๆก็ น่าจะได้อีกสักหนึ่งดาว ผมว่าดูจากท่าทางแล้วเขาน่าจะกลับไป power relay กันหมดแล้วฮะ น่าจะสู้ยากแล้วทีนี้ ถ้าเขากลับไป power relay จริงๆผมควรจะ ปั๊มให้ไวเลย เก็บบัฟเก็บอะไรให้ครบเรียบร้อยหมด ไป เกือบเต็มไม่พร้อมก็เกือบพร้อมสุดๆแล้ว วันฮะ โอ้ผมย่ำระเบิดเยอะเกิน ตาย ตาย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 เราสามารถเก็บ Trapper ได้ถือว่าเป็นข่าวดีครับ Support จะหนีไปไหนตายเถอะ ตาย แดกศพ เอา มา เรียบร้อย Medic down เหลือแค่มาคอฟกับเดซี่เท่านั้นมาคอฟกับเดซี่มาคอฟจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนตัววางระเบิดมานี่เลย เรียบร้อยเหลือเดซี่คนเดียวแล้วครับ เดซี่คนเดียว เดซี่อยู่ไหนหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ ตายซะ เก็บชัย yes โกไลอัดสีทองพ่นไฟโชว์ รูปหล่อจริงๆดีใจมากที่ได้มาใช้นะครับเอาละครับแมตช์สั้นๆขอบคุณสำหรับการติด กันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ